เจอแล้วครับ
เอายัง
พร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวเลย
เด็กไอเด็กนี่ได้ดู
เดี๋ยวอันนี้ออกภาระปะ
อันนี้แต่กาอาราบิกป้าอันนี้
ตัวพ่อจะแคร์เพื่อ เหมือนคนนำเต้นหน้าโลตัสยังไงไม่รู้ว่ะ
ไม่เหมือนนะพี่
1 2 3 4นับนะ1 2 3 4นับนะ1 2 3 4ตรงนี้ได้มาช่วงเอวนะจ๊ะตรงนี้ได้ช่วงเอวนะจ๊ะ
เนี่ยพี่เต้นเนี่ย
จัดไฟบอยมาน้อง
อย่าบอกนะว่า
จัดไฟบอยมา
โซโล่เลยเหรอพี่
ไอชิปมิวสิก
เฮ้ยยังเฮีย
ยืนก่อนยืนก่อน
อย่ามาเล่นกับ ยังไม่ได้ยิน
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
ดาว TikTok งานนี้ล่ะเวลาวงการ TikTok
ไฟบอยพี่ไฟบอย
โอ้เอาไฟลุกเลยเอาไฟลุกเลยเอาแบบไฟลุกเลยเอาแบบไฟลุกเลยจัดเพลงมา
ไฟลุกครับพี่ เฮีย
อะไรอ่ะ
เฮีย
พี่จะเต้นก็เต้น
เฮียกูตาย
พี่จะเต้นก็เต้น
แบบไหนวะพี่
แบบไหนวะเฮีย
เอาเลยงานนี้กูจะกลายเป็นเจ้าชาย emo เหรอวันเนี้ยฮะ production จัดเลย production set เลยโอเคเซ็ตเลยเซ็ตเลยเซ็ตแล้วไงยืนไหนบ้างอ่ะยืนนี้อ่ะแล้วไงต่อแล้วทำไงทำไมวะทำไงต่อ
พี่ช่วยมาได้เจอถ่ายมาดิ
ยืนเป็นตัววี
อะไรนี่หรอ
งงปะตัววี
อ่ะทุกคนก็
ยืนตัววี
ตัววีอ่ะพี่เนี่ย
อ่ะมึงเซ็ตมึงเซ็ตมึงเอ็งเซ็ตให้คนอื่นดิเอ็งเซ็ตให้คนอื่นดิอ่ะยืนงี้แล้วไงต่อ
รอละตัววีอ่ะตัววีอ่ะ
มึงยืนเป็นตัววีแบบ Power Ranger อย่างนั้นเหรอใช่ป่ะ
พี่กดนั่นด้วยพี่
มึงยืนเป็นตัววีแบบ Power Ranger 35หรอ35ใช่ป่ะ
ลงเป่าลง
นะนะแล้วต้องยืนยังไงมึง
เหมือนที่เคยเห็นในปฏิทินเลยอ่ะพี่แบบนี้เลย
ไม่ใช่โจไม่ใช่
เราจะกลายเป็นเจ้าชาย emo ใน TikTok ละกันเนี่ย
ปาตังก้าปาตังเก้
ยังไอ้ก๊อตเราไม่ใช่ชีลีเดอร์ ไอ้บางถอยหลังมาหน่อยดิถอยหลังนิดนึงแล้วถ้า35เป็นตัววีอะ Power Ranger ไม่เคยดู Power Ranger ไงไว้ควาย
แล้วพี่เฉินก็พูดว่าสวัสดีครับอย่างนี้นะแบบทักทาย
อ๋อทักทาย
แก๊งดูไว้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค โอเคเอายังอันนี้แค่พูดแค่นี้แหละแล้วต้องทำอะไรต่อป่ะทำท่าอะไรต่อป่ะ
ไม่พี่นี่เอาท่าปกติก่อนยืนปกติอย่างนี้ก่อน
35ปั๊บแล้วไงต่อ
ไม่ต้องยืน35เลยปลด
อ๋อปลด35ออก
แล้วพอพูดว่าผมสวัสดีครับผมแกง Doowhite แล้วกดท่า35
X X X
เห็นไหม
โอเค
พี่บางพี่
มึง X ดิ
พี่บาง X ก่อน
โอเคพอกูไม่พอกูพูดจบปุ๊บพอพูดจบว่าสวัสดีครับพวกผมแก๊ง Doowhite ปุ๊บแล้วขึ้นท่าเลยนะ
ให้พวกเราขึ้นท่ากันหมดเลยพร้อมกัน
โอเคงั้นเตรียมท่า35รอเลยเตรียมท่า35รอเลย
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
เดี๋ยวซ้อมรอบนึงก่อนซ้อมรอบนึง
ลองซ้อมนะ
พี่มันเอาแบบว่าสดเลยเชื่อผมดิ
ได้มาหนึ่งสองสามสวัสดีครับอย่างดีให้กูพูดก่อนสิให้กูพูดก่อนสิ
ทุกคนพร้อม3 2 1 action
สวัสดีครับพวกผมแก๊ง Doowhite
นี่นะต่อท่าเต้นเลยต่อท่าเต้นต่อ
เชียร์พวก Power Ranger เลย
163เลย163เลย
เต้น163เตรียม
อย่าเพิ่งถ้าจะลองสามมาล้อมหนึ่ง
163
แดนนะพี่แดนนะ
163นะ
โอเคพร้อมแล้ว
เดี๋ยว
เอาแบบโอเคเอาแบบซ้ำนะซ้ำปุ๊บกดเลยนะ
เดี๋ยวทำให้นะ
ยัง
ตายแล้วแซมทำอะไรแซม
ไอ้เหี้ยแซมเป็นเหี้ยอะไร
ไม่รู้
ไอ้แซมทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มันค้างอ่ะพี่
ไอ้กดไอเทียมทำเหี้ยอะไรอ่ะ
นี่แซมไปชาตัวออกไปเลยสัตว์มันทำให้กูดูเสีย
เอาไอ้แซมไปตามแบบแถว
มึงออกไปดิเหี้ยชาตุ
ไปแถวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยชาตุอย่าเพิ่งดิกูหลุดท่าเลยรอบนึง
อ่ะ1 2 3 162ต่อเลย
เร็วไป
162ต่อเลย162ต่อเลย
เอายังอ่ะ
162นะ1 2 3
เหมือนซูเปอร์จูเนียร์เลย
เฮ้ย161นะ161ร้อยเอาเลย161
โอเค
161 161ร้อยหนึ่งเดี๋ยวบอกร้อยหนึ่ง
161
อ่ะ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเดี๋ยวบอก1 2 3
เชีย
เชียอย่างเท่เลยงานนี้จะไม่เกิดได้ไงวะพี่
อย่าเพิ่งช้าก่อนโอเคพร้อมแล้ว
160นะ1 2 3
เชีย
มาเต้นแอโรบิกกับที่เรามองไปข้างหน้า
อ๋อ งานแอโรบิกอาบ้า
ร้อยเก้านะ1 2 3
จังหวะพอดี
ก็เป๊ะไอ้เหี้ยโคตรแอโรบิก
ออกส่วนนี้จะได้ช่วงบริเวณกล้ามเนื้อต้นขานะทุกคน โอเคนะวันนี้เราออกกำลังกายกันไปเอ้า
ได้เหรอได้เหรอ
190 190
มาหนึ่ง สอง สาม เอาไอ้บิ๊ก
686 186 186
ไอ้บิ๊ก186น้อง
ไม่สรุปมึงลงนะ
186นะ186นะหนึ่ง สอง สาม
ร้อยอะไรนะ แรกเต้นยังไม่จบเพลงเลย
184หนึ่ง
รออยู่
สอง สาม
เหมือนขี้เมาหน้าเวทีจ้า ตั้งแถวหน่อยครับ
ทุกคนเริ่มทุกคนเต็มตัวเต็มตัวครับเต็มตัว
แดนเซอร์ครับตั้งแถว
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรวะ
เลขร้อย 101พี่101
105ค้างไว้เลยร้อยเลยนะ
35ค้างไว้101พี่101เต็มตัวเลยครับ
เลขอะไรนะ
ร้อยอะไรไม่รู้พี่101มีแน่ๆอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าร้อยอะไร
189 189
ไม่มึง
ร้อยละยี่มั้งไอ้เหี้ยพี่กูตายเนี่ยไอ้สัตว์
ร้อยเอานี้ก่อน
พี่หลง
35ทิ้งไว้แล้วก็ไปที่ท่า179
เอาพี่
35ทิ้งไว้แล้วก็ไป
เอาเลยคือ
เฮ้ยอยากให้เหมือนกันดิเกียร์มึงออก
35ไอ้ต้นตีน
เอออ่ะ
ไอ้ก็จะกุดหยิบทำเหี้ยอะไรแม่เหี้ย
หนึ่งนะ
แดนใช่ไหม
ใช่แล้วก็แดน179
35ก่อนครับ
เฮ้ยแล้วพี่จีพี่ไม่ได้ฟังหรอ
ไอ้จิ๊บทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ใครพี่ชาลีพี่ชาลีพี่ชาลีต้องขึ้นบนรถพี่พี่ชาลีขึ้นบนรถพี่
เหมือน
ใครวะเนี่ยอยู่
พี่ชาลีพี่ชาลีขึ้นรถพี่ชาลีขึ้นรถ
ขึ้นท้ายรถท้ายรถท้ายรถเออไปท้ายรถเออ
เฮ้ยเหยียบขวาหน่อยได้ไหมเหยียบขวาหน่อยได้ไหม
เอ้ยพอลงหน่อยน้อง
เหยียบไปขวา
ไม่มึงฟังไม่ทุกคนมึงฟังกูนะมึงฟังกูนะกูไม่ได้จะขับรถมาบังไอ้เหี้ยพรสั่งกู
โอเคพอหนึ่งแผลสัตว์
เฮ้ยเหยียบไปขวาหน่อยเทดดี้เหยียบไปขวาหน่อยขวาขวาขวาเออ
ได้หนึ่งแผล
เออเหยียบไปขวาดิ
ได้หนึ่งแผลเร็ว
เหยียบไปเหยียบไปเออแค่นั้นน่ะมันจะได้ตรงปกยังไม่กูอยู่ห้องน้ำเพราะว่าเหม็นขี้จัด
ไม่เต้นดีนะ
เลขอะไรนะเลขอะไรนะ
35ก้อนแล้วก็179
1 2 3
มาชักเช็คมาชัก
เฮ้ยไม่ได้เหรอ
ดีแล้วเหรอ ไปท่า188
ร้อยอะไรนะ
งานไวงานไวด้วยงานไวงานไว
เฮ้ยใจเย็นนะเว้ย
ที่พอแล้วมันอ่ะ
เอาไหม
พร้อมพี่พร้อม
1 2 3
เฮ้ยเวอร์เวอร์เฮ้ย
ไม่เรียกพี่บอลทำไมวะเหี้ยเสี่ยวเลยสัตว์
ท่าต่อนะ นกหวีดนะ หนึ่ง สอง สาม
เชี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไฟฟ้าบินแล้วกูบอกก่อน
เดี๋ยว
อ่ะแล้ววันนี้พี่เบิร์ดเองจ้า
สวัสดีค่ะจินตลาผู้ลาค่ะ
จินตลาบุญล่างอ่ะ
นี่ต้าไปดูต้าเต้นอะไรวะไปดูต้าเต้นพี่อะไรวะไปดูต้าเต้นพี่ชื่ออะไรอ่ะ
แหละ
ไม่ได้เข้ากันหน้ามึงเลยลูก
ดูต้าเต้นพี่
พี่เบิร์ดรักทุกคนนะครับ
เหมือนคนเป็นง่อยอ่ะ
ถ้าเป็นคนหลอกอะไรอ่ะ
คือต้าเต้นคุณเก๋
คือเป็นเฮียอะไรไปเฮียตายสัตว์เอา
ไอ้เหี้ยนี่โฟกัสนะ
แล้วไม่ด่าพี่ต้าทำไมอ่ะ
ก็ด่ามึงด้วยอ่ะเฮีย
มันกับมือพลังไม้ติดตัว
พอแล้วเฮียไม่ต้องรับไปแล้วไอ้คารีตัวพอแล้ววิตเฟลไอ้เฮียปักดี
อ๋อ
เฮีย
เนี่ยเพลงโคตรแดน
เฮ้ยพี่มิตรเป็นไรพี่มิตร
ลำจัดลำจัด
โคตรลำ
มันออกไปไม่ทันไร จะกินก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกน่ะคือตุ๊กโตจะกินก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกคือตุ๊กโตออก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 
แก่หรอ
นี่เสียงไก่เลย
ไก่แดงทุกแก่แล้วเมื่อกี้
มึงทำเสียงไก่เองด้วยเหรอ
มีเพลงอะไรกัน
โอ้ไม่เฟี้ยวเลยเต้ อันนี้เลยเลยนี่เลยเฮียอะไรเลยนี่เลย
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร
บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนและก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกเลเก้
เล็กกี้
บางคนเขาก็เรียกสกา กระโดดฉี่แข้งฉี่ขาเขาเรียกสกาหรือว่าเลเก้
อันนี้อะไรยังมีตัวคนลำไหมอ่ะ
เฮ้ยนี่มาเป็นนี่มาไอ้ทองทองขอเสียงไอ้ทอง ช่วยหน่อยพี่
กลายเป็นเหี้ย เลยกลาย ไอ้กายเด้าพื้นเหรอน้องท่าเด้าเหรอ
ทำไมต้องใส่หมวก
เฮ้ย
ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน บางคนหน้าตาก็ไม่ให้ แต่ว่าใส่ไว้ละให้มันดูสกา
เฮ้ย
เพื่อนผมเขาก็ถักเดดล็อก มีคนเขาบอกว่ามันเท่นักหนา มันยังไม่พอแถมยังกลัวภรรยา เขาบอกลาสตาภรรยากับทุกคน
อันนี้เว็บ150
มันจับมันจับ